สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Music Support นะครับ ร้านเครื่องดนตรีที่ซื้อแบบผ่อนโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ กีตาร์ Veelah นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น V สอง D นะครับ V สอง D แตกต่างจาก V หนึ่ง D ตรงที่ว่า V สอง จะทำมีการอัปเกรดขึ้นให้ดูหรูหราขึ้นนะครับ เช่นการเคลือบเงา แล้วก็มี rosette ที่เปลี่ยนไป rosette ตรงนี้ก็ทำจากไม้ butterfly นะครับ V สอง จะมีแค่ สอง ทรงนะครับ มี D กับ จี เอ เท่านั้นนะครับผม เรามาฟังซุ้มเสียงกันครับ และนี่คือ V สอง D ครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ at music support นะครับผม สำหรับวันนี้ลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ